แฟนคลับส่ายหน้า แห่อันฟอลดาราดังหลังเลิกภรรยาตามจีบสาวใหม่ ดราม่าร้อนระอุทั่วโซเชียลเมื่อ ครูเต้ย อภิวัฒน์ไลฟ์สด ยอมรับคุยกับน้องไอซ์จนน้องไอซ์เคลียร์ คุยตอนพี่เต้ยเลิกกับแฟนไปหลายเดือนแล้ว ถ้ามีแฟนมีครอบครัวตนไม่คุยเด็ดขาด ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ รถทัวร์จอดที่ครูเต้ยโดนถล่มหนักสนั่นโซเชียลถึงขั้นแฟนคลับชาวเน็ต บางรายทำคลิปยกเลิกติดตามครูเต้ยเลยทีเดียว ทั้งนี้ครูเต้ยโพสต์เฟซบุ๊กเต้ยอภิวัฒน์ บุญนักเผยภาพตัวเองในวันสงกรานต์ที่ผ่านมา ปะแป้งหน้าขาว พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอโทษสังคมครับที่เหงา และบอกว่า คนไทยด้วยกันอย่าให้อภัยกัน ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น บ้างก็บอกขอเลิกติดตามอาทิ เลิกติดตามถาวรขอบคุณครับ เอ็นดูพ่อ ไม่ตลก เหงาก็โทรหาลูกครับ ฮ่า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 นั้นบอกแล้วครับ ว่าอย่าเหงาบ่อย สู้เม้นเกินฮ่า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 ลองมาเลี้ยงลูกสองคน พร้อมกับทำงานนอกบ้านเหมือนขนมดูซีมีเวลาเหงาอยู่บอกอยากฮู้ ไม่ตลกเด้อทำอะไรสงสารลูกบ้าง เหงาก็ไปเล่นกับลูกพาลูกเที่ยวครับ ลูกสองคนกำลังน่ารักเลยนะ